ตอนนี้โควิดมันกระทบอีกแล้วเรามีผลกระทบยังไงบ้างเพราะเรื่องที่เราก็ทำยูทูบเบอร์เกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ ใช่ ก็มันก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางอะไรอย่างงี้เนาะที่อาจจะแบบเดินทางยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็อยู่กับมันมาเป็นปีแล้วอะไรเงี้ยเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเราควรจะทำยังไงกับมันบ้างเริ่มเริ่มอยู่ได้มากขึ้นดีกว่าแต่ว่าถามว่ากังวลไหมก็แอบนอยอยู่เหมือนกันค่ะใช่
อืมเรามี plan ไหมคะว่าแบบว่าแบบต้องทำยังไงเพราะว่าเราคิดว่าคงไม่ได้ออกไปเดินทางไปไหนอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้มันมีโควิดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเรา มันทำอะไรไม่ได้เนอะเพราะว่าเราเราก็แบบต้องอยู่กับอยู่อยู่ร่วมกับหลายๆคนอะไรเงี้ยเราก็ต้องช่วยๆกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คงอาจจะต้องคิดคอนเทนต์ที่แบบไม่ได้เจอคนเยอะหรือว่าอยู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อืมมาระบาดมาระบาดหนักขนาดนี้เราได้ตั้งตัวทันไหมอ่ะพี่พลอย
ไม่คิดเลยว่ามันจะมีระบาดรอบแบบหนักขนาดนี้อีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้ทันตั้งตัวเพราะไม่มีใครคิดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในเมื่อมันมาแล้วเราก็ต้องรับมือกับมันให้ได้ใช่ค่ะ
อ่า ค่ะ อืม อืมอ่ะถามถึงเรื่องความรักหน่อยค่ะตอนนี้สถานะหัวใจเป็นไงบ้าง
ค่ะ อุ๊ยก็มีบ้างก็เป็นปกติ <chuckles> ค่ะ
<laughs> อ่ามีคนคุยเหรอคะพี่พลอยนอกวงการหรือข้างในในวงการคะ
ค่ะ เออเป็นคนนอกค่ะคนนอก
อืมคุยกันกี่กี่เดือนกี่ปีแล้วคะเนี่ย
ค่ะ อุ๊ย เขินอะ
เออ
<chuckles>
<laughs>
เอาเป็นว่าแล้วก็ก็ก็มีก็มีค่ะ
อืมเราถูกใจเขายังไงอะคะพี่พลอย
ค่ะ
เราถูกใจเขายังไงทำไมถึงเอ้ยคนนี้ใช่เลย
ไม่รู้เหมือนกันนะมันก็พูดยากนะใช่
อืม
<chuckles>
<laughs> คือเรามีสเปคหรือว่าเขาคือสเปคเราเลย
เขิน อืมเรียกว่าคุยกันรู้เรื่องมากกว่าค่ะใช่เพราะเราเป็นคนคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม
<chuckles> หมายถึงว่าเราก็กิจกรรมของเราก็แบบเที่ยวเที่ยวอย่างเดียวอะไรเงี้ยแบบจะหาคนที่บ้าเที่ยวอย่างเรามันกับกับเรามันก็แบบ
<laughs> อืม
หายากอะไรเงี้ย
อืมเรามีให้พี่พิมพ์สแกนบ้างไหมคะคนนี้
ไม่ได้มีให้สแกนค่ะแต่ว่านางจะสแกนอยู่แล้ว <chuckles> จะเป็นอัตโนมัติของพี่พิมพ์อยู่แล้วค่ะใช่
เออแล้วแล้วพี่พิมพ์ว่ายังไง อ่าแล้วพี่พิมพ์บอกว่ายังไงบ้างคะคนนี้โอเคผ่าน
ก็ ยอมรับในในการตัดสินใจของเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แบบมีอะไรแต่ว่าเขาก็จะคอยดูอยู่แล้วทั้งที่เราไม่ได้บอกเขาก็จะแบบเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแค่นิดนึงนิดนึงเขาก็จะสังเกตเห็นอะไรเงี้ยใช่
อืม อืม อืมแล้วเขาก็ไม่ไม่ได้แบบชี้แจงไม่ไม่ได้ตักเตือนว่าเฮ้ยคนนี้ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มีนะแต่เป็นการแบบพูดคุยเม้าท์มอยเรื่องปกติกันมากกว่าใช่
อ่าอ่า อ่ะสุดท้ายนี่ให้ฝากผลงานหน่อยค่ะพี่พลอยตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มีภาพยนตร์นะคะ เรื่อง Game Changer กงพลิกเกมข้างหลังนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเข้าฉายแล้วนะคะ สิบสาม เมษายนนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีซีรีส์ทาง วี ที วี เหมือนกันนะคะ ชื่อ The Debut ค่ะ ก็ไปดูกันได้ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเรียบร้อยแล้วค่ะ